ชมจะเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ใต้หลังคาชัดๆเลยนะ ใต้หลังคาเลยแต่ปรากฏว่าโอ้โหที่เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นั่นแหละ มันทะลุทะลวงลงมาแบบนั้น นี่ฮะท่านผู้ชมฮะนี่
อืม
โอ้โห ขณะเดียวกัน มีคลิปพายุลูกเห็บในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีโพลีเทคนิคล้านนาครับท่านผู้ชมฮะ
เกิดมาบ่เคยเห็น ตื่นเต้น
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ ผู้ใช้ Facebook ดาเนียล ชาเฟอร์ฝรั่งจังขอแท็กมาหาผมบอก
โอ้
น่ากลัวมากๆคุณสรยุทธ์
ค่ะ
สวดมนต์เลยฮะ
ขอพุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าพุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าพุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าดันเย็นทองพุทธเจ้าย่างบานสู่พระควาพุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าเจ้าย่างบานสู่พระ ดูไอ้ตัวนี้ขับรถเคียงนี่มาได้เลยเนี่ยพอรถแก้บอีดูมันเต้นดู โอ้เย็นดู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 นี่ดูนี่
โอ้ โหขนาดนี้เลยกะ
ดู โอ้ยได้เย็นจะอีคนตาเย็น
โอ้ อินดูแก้ป่ะ ปิวกล้วยปิวหมดเลยอะ
เย็นเย็นดูเย็น เย็นมาไป หันก็ไปทั้งหูไปเห็นเลยถอย มีก็ทั้งหลังมีก็เย็นถอยบังนี่แหละ
โอ้มันมีไม้กั้นอยู่
เย็นมาไปมาไปอยู่นี่อุ้ยลมแหงดูนี่มันกันเอาละเดี๋ยวลมกินแบบปิวดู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 อันก็คิงจะไปถ่ายเพื่อนบดีฟ้าห้อง เนอสาธุคุณพ่อคุณแม่ครับรัตนาไตรบ้านผีเลี้ยนไม่ธรณีเจ้าที่เจ้าต่าง
โอ้ โอ้
ขอพุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าพุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าพุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าดันเย็นทอง
ที่สวดมนต์ก็เพราะว่า ขับฝ่าพายุอยู่มีมอเตอร์ไซค์ของไรเดอร์จอดแล้วฝ่าพายุไปไม่ได้
ค่ะ
และสุดท้ายรถล้มต่อหน้าต่อตา
สาธุคุณพ่อคุณแม่
ในคลิปก็ต้องสวดมนต์แล้วครับ
เรียนไม่ธรณี
อืม
พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสัง
เจ้าที่เจ้าต่าง ขอพุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าพุทธังแก้วข้าแก้วข้าสังฆัง
ฆังแคล้วคลาด ท่านผู้ชม บนถนนสันติธรรมอีกจุดหนึ่งนะ
ค่ะก็มีผู้ใช้ TikTok นะคะ